สวัสดีครับ เอฟ ซี ประพังกรที่รักทุกๆท่านนะครับ นี่ก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังอีกสององค์ ที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ จะมาดูกันองค์นี้นะฮะ องค์นี้ พื้นในองค์พระนะฮะ พื้นในตัวพระนะฮะ พื้นในตัวพระนี่นะฮะ พื้นในตัวพระจะต่ำกว่าพื้นด้านนอกนะครับ เห็นได้ชัดนะครับ เห็นได้ชัด แล้วก็เส้นซุ้มเนี่ยนะฮะก็จะม้วนนะฮะ เส้นซุ้มเนี่ยก็จะม้วน จะม้วนเข้าข้างใน จะม้วนลงนะ คือจะ จะเทราดมาจะกดเงี้ย เพราะตรงเนี้ยต่ำ ตรงนี้สูง ตรงนี้ต่ำ ตรงนี้สูง มันก็จะเอียงมาด้านนี้ เอียงมาด้านนี้ เอียงนี้ มันจึงเป็นซุ้มม้วน เขาเรียกซุ้มม้วนนะฮะ ซุ้มม้วนนะครับ เป็นซุ้มม้วน เป็นซุ้มม้วนนะฮะ เป็นซุ้มม้วนเข้ามา พอให้เห็นอยู่นะครับ พอให้เห็นอยู่ เพราะพื้นผนังด้านล่าง ด้านในเนี่ยมันต่ำกว่าด้านนอกนะครับ ดูเนื้อมวลสารขององค์พระนะครับ มีเม็ดสีเขียว เม็ดหยกเขียวด้วยนะฮะ สีเขียว เป็นน่าจะเป็นคราบตะไคร้ใบเสมานะครับ นี่นะฮะ เส้นบังคับพิมพ์ ขอบหินนะฮะ มีเศษของพระซุ้มกอพระกำแพงนะฮะ อิฐนะครับเห็นดูด้านล่างนี่บิ่นนะ บิ่น บิ่นเก่าหรือไงนะฮะ บิ่นเก่านะครับ แต่องค์พระไม่บิ่นนะฮะ มีเม็ดขาวขุ่นที่แยกตัวออกมาจากเนื้อพระนะฮะ แยกออกมาจากเนื้อพระ พระองค์นี้นะครับ ถ้าเป็นพระที่ไม่เข้าพิมพ์ไม่แท้นะฮะ ก็เป็นพระที่ก๊อปเกรด เอ เลียนแบบได้เกรด เอ มาก ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหามวลสารความเก่า ความหนึบนุ่ม ความฉ่ำนะ ความหนึบนุ่มความฉ่ำไม่แต่องค์พิมพ์พระนะครับ นะ ถ้าเป็นพระไม่แท้นะฮะ ที่เซียนพระเขาเล่นหาไม่แท้นะ ก็จะเป็นพระที่ถอดพิมพ์ได้สวยงามมาก นี่นะฮะ ดูเศียรพระนะครับ ด้านฝั่งซ้ายมือองค์พระนั้นจะตั้งตรง ด้านนี้จะตั้งตรงแล้วด้านนี้จะ slope ด้านนี้จะ slope เอียงนะฮะตรงตามพุทธศิลป์พุทธลักษณะขององค์พระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่ ชายจีวรบางนะครับ ก็เอามานำเสนอ มาให้เพื่อนๆได้ศึกษาได้ดูกันนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ศึกษาได้ดูกัน กับองค์พระสมเด็จอีกพิมพ์หนึ่งอีกองค์หนึ่ง อีกองค์หนึ่ง มันมีความฉ่ำ ความหนึบนุ่มอยู่ในตัว นะครับแม้จะแห้งแล้วนะฮะแม้จะผ่านกาลเวลาแล้ว ก็มีความฉ่ำความหนึบนุ่มอยู่ในตัวอย่างมากเลยทีเดียว เข่าเข่าซ้ายขององค์พระ นะฮะเข่าซ้ายองค์พระนะฮะ เนี่ยนะฮะเข่าซ้ายองค์พระก็จะสูงกว่าเข่าขวา เข่าซ้ายขององค์พระนะฮะ ก็จะสูงกว่าเข่าขวา เห็นได้ชัดนะครับเพราะพระจะนั่งเอียง จะนั่งเอียงนะฮะจะนั่งเอียงเอียงเอียงตัวมาทางด้านขวามือขององค์พระ ฐานชั้นล่างนะฮะฐานชั้นล่าง ด้านขวามือจะสูงกว่าเข่า จะสูงกว่าเข่า ด้านซ้ายมือจะต่ำกว่าเข่านะครับเออด้านด้านซ้ายมือขององค์พระจะต่ำกว่าเข่า มวลสารนะครับ มีเม็ดแดงมีกำแพงเยอะมากนะครับ ถ้าเป็นพระก๊อปเกรด เอ ก็สุดยอดเลยนะครับ พระก๊อปเกรด เอ เนี่ยนะฮะ ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะเซียนเขาไม่ค่อยเล่นหา ย้ำนะฮะไม่ค่อยเล่นหาหรอกครับแต่เป็นพระสวย เป็นพระเป็นพระถึง แต่เขายังไม่เล่นหาก็มี ท่านต้องเก็บไว้เลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้เก็บไว้เลย เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเวลาพระที่เซียนเขาเล่นหากันในยุคปัจจุบันนี้ ในยุคปัจจุบันนี้นั้นเวลาเราเล่นหามันส่งออกนอกประเทศหมดหรือคนรวยๆเขาเก็บเข้ากรุหมดเนี่ยนะฮะ หรือคนรวยๆเขาเขาเก็บเข้ากรุหมดแล้วเนี่ย เมื่อมันของหมดตลาดแล้วเนี่ยทำยังไงเขาก็ต้องเอาพระ รุ่นสำรองเนี่ยนะฮะรุ่นเหมือนนักฟุตบอลตัวสำรองลงเตะ เขาก็จะมาหาพระรุ่นตัวสำรองแบบแบบนี้แหละ วันนี้มันอาจจะยังไม่เล่นหาแต่วันข้างหน้ามันไม่แน่นะฮะ อาจจะหาเอาตัวรุ่นสำรองเนี่ยนะมาลงเตะเป็นตัวจริงในอนาคตข้างหน้าก็ได้พระอยู่ในมือท่านอาจจะเป็นหลักหลายล้านก็ได้ อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยอย่าทิ้งนะครับอย่าวาง แม้มันแม้เสร็จเขาไม่เล่นหาก็ช่างเขาจะติว่าเป็นพระไม่แท้ก็ช่าง นะครับแต่ถ้าเป็นพระเข้ากระแก๊บแบบนี้แล้ว ท่านสมควรเก็บไว้เลยผ่านไปสิบปียี่สิบปีสามสิบปีไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะฮะเซียนทั้งหลายนั้นอาจจะเอาพระประเภทเหล่านี้ขึ้นมาบนห้าง เพื่อมาเล่นปั่นราคากันอีกก็ได้ เพราะว่าพระแท้ๆที่เขาเล่นหาในยุคปัจจุบันนี้เริ่มหมดแล้วเริ่มร่อยหรอลงแล้ว เช่นเดียวกับเหมือนกับ ยุคแรกๆที่เขาเล่นหาพระสมเด็จที่เป็นยุคยุคของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีสร้างเองกับมือนั้นเป็นยุคที่ไม่สวยงาม ก็หมดละพอหมดแล้วก็เอายุคกลางยุคกลางคือยุคหลวงวิจารณ์หลวงวิจารณ์ที่ทำแม่พิมพ์ให้เป็นยุคคมชัด ลึกสวยงามก็เอามาเล่นหากันพอพอหมดยุคหลวงวิจารณ์ไปแล้วต่อไปก็จะเป็นยุคแบบเพศนี้แหละครับ ก็จะเป็นพระยุคแบบนี้แหละครับที่จะเข้าตาที่จะกลับมาปั่นราคากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดมีไว้ไม่เสียหลายหรอกครับเก็บไว้เลยครับ เก็บไว้เลยนะ เก็บไว้ด้วยความอดทนนะฮะเก็บไว้ด้วยความอดทนสักวันหนึ่งเซียนเขาก็จะมาเล่นหาเองแหละครับเพราะว่ามันหมด เมื่อหมดสต็อกแล้วมันต้องเอาตัวสำรองลงนะครับต้องต้องเล่นตัวสำรองลงเล่นแถวสองนะครับ นี่นะฮะสวยงามนะครับ จึงเอามาให้กับเพื่อนๆได้ชมได้พิจารณากัน นะครับพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะฮะ มีหลากหลายพิมพ์มีหลากหลายเนื้อหาหลากหลายมวลสารเลยทีเดียว พระสมเด็จวัดระฆังศึกษาไม่จบ หลังจากสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีเป็นผู้สร้างด้วยด้วยด้วยของตัวสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีเองแล้วก็จะมียุคลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนสร้างกดพิมพ์ให้และให้สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนั้นปลุกเสก นะปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นวาระรุ่นหลังๆเป็นวาระรุ่นหลังๆนั้นพระพิมพ์มันจึงหลากหลายพิมพ์จึงมากมายจึงมีหลายเนื้อ นะครับแต่ยุคแรกๆยุคต้นๆที่สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีสร้างเองนั้นกดเองกับมือนั้นแกะแบบพิมพ์เองโดยชาวบ้านนั้น ไม่สวยงาม ก็หมดไปละหมดไปละก็จะเหลืออยู่กับผมเนี่ยนะฮะ ก็เพียงแค่องค์นี้ ก็แค่องค์นี้นะฮะ องค์นี้นะครับ องค์ไม่สวยงามองค์พิมพ์ไม่สวยงามองค์มวลเนื้อไม่สวยงามแต่ความเก่าขึ้นลาขึ้นเนื้อเน่านี่สุดยอดนะครับองค์นี้สุดยอดนะฮะ ก็เซียนเขาไม่เล่นหาหรอกครับ แต่มันอยู่กับเราละแต่นี้ต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นรุ่นยุคนี้ ยุคนี้ฮะ รุ่นของยุคนี้ เดี๋ยวก็ถึงวาระ รุ่นยุคนี้นะฮะ อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มีไว้เก็บไว้เลยครับไม่เสียเลยครับไม่เสียหลายเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันจะก็จะเอามาขึ้นบนห้างเองแหละครับเพราะฉะนั้น ก็ขอขอบคุณขอบน้ำใจ สหชาติสหกรรมกัลยาณมิตรที่เข้ามาชมเข้ามารับฟังเข้ามาคอมเมนต์นะครับหลังจากที่ไลฟ์สด จบแล้วนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ